พ่อ เจ้าสั้นเป็นลูกเจ้าสั้นแม่ปางสุรินทร์ อยู่ประมาณ10 เดือนนี่ล่ะ
ความสูงเด้
ความสูงก็อยู่ประมาณ128
128 130เนาะ
128 130อยู่ประมาณนี้ล่ะ ช่วงนี้ เพราะว่า
เอกลักษณ์
ควายน้อย
อัตลักษณ์ควายไทยเป็นจั่งใดพ่อ อัตลักษณ์มาดีบ่
เอกลักษณ์มันก็ คล้ายพ่อมันเลยพ่อมันก็เป็น ควายที่ว่า คนนิยมล่ะเจ้าสั้นใหญ่ ยาว อันนี้ก็คิดว่าสิสูง มันสิได้ท่านพออยู่ควายตัวนี้ขาเบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งขามันก็
ขาเป็นจั่งใดพ่อ
ขาหนา เข่าขาหนาดี
เล็บเป็นจั่งใดเล็บงามบ่
เล็บงามเล็บสวยควายตัวนี้เล็
เบิ่งเล็บชัดๆเด้อจ้ะ
บตั้ง
เล็บ
เล็บตั้ง
อ่องคอจะอ่องคอจักอ่องนั่นเพิ่นเอิ้นจักอ่องนั่น
อ่องข้อสองอ่อง
อ่องคอสองอ่อง
สองอ่องมานี่ควายสองอ่อง
ตาแต้มแก้มจ้ำเนาะ
แต้มแจ่มยำนี่แหละ
เอกลักษณ์ควายไทย อันนี้ก็ ควายแม่สาวอายุ10 เดือน ลูกผู้ใดอยากสิเข้ามา เยี่ยมชมคอกมาเบิ่งควายก็มาได้เด้อจ้ะ ก็
ช่วงนี้ก็อยู่กับคอก
ยินดีต้อนรับ
เขาเจ้าอยู่มา อยู่นำเขาเจ้าซะกันว่าคอกเจ้าของยังบ่สมบูรณ์ยังบ่ทันแล้ว อยู่บ่ทันแล้วมองสิ
หางก็งามเนาะ
เขาก็ พอเขาพัฒนาสายพันธุ์มาแล้วล่ะระหว่างพ่อกับแม่ก็หลาย เขาก็มี เขาการันตีให้แล้วว่า โตแท้จากพ่อกับแม่ อยู่เกียง
เขาเป็นจั่งใดพ่อเขา
เขาขั้นสอด ใหญ่ขึ้นมาเขามันสิตากออกตั้งห้างออก เขาขั้นสอด ตัวนี้เขายังบ่อนคาหูดอกควายตัว ควายแม่น ยัง อีกหลายเติบ อีกประมาณ2 นิ้ว เขาจังสิพอกันกับหู อีกประมาณปี เต็มปีพุ่นละ มันเขาจังสิคากันกับหูมัน เต็มปีคือปีกว่าๆพุ่นละ เอาเสือกน้อยๆผูกไปอยู่นี่ควายแม่นี่ แต่บ่บืน เฉาก๊วยก็ซื้อเฉาก๊วย น้ำมันมันแห้ง
เฉาก๊วย อายุ10เดือน
บัง
เป็นลูกจ้าวซันเด้อจ้ะแม่ปานสุรินทร์ มื้อนี้น่าจะอายุอยู่ที่ประมาณ10เดือนแล้ว
นั่น ดึงเข้ามันว่างั้น เปลี่ยนเข้าดูนี่ ก็แท่งเลยโคตรมันแท่งเข้าให้ก็ได้ คันมันมีคนอยู่นี่มานี่